สวัสดีค่ะนักเรียนป.2 ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงที่2นะคะ สำหรับคราวที่แล้วครูอรพูดถึงทัศนธาตุนะคะ สรุปให้ฟังนิดนึงนะ ทัศนธาตุก็คือส่วนประกอบที่ทำให้เกิดงานศิลปะนะคะ สามารถมองเห็นได้ประกอบไปด้วยจุด เส้น สี รูปร่าง รูปทรง น้ำหนัก และพื้นผิวนะคะ และเราก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่1ที่จะมีเรื่องของงานวาด งานปั้น และงานพิมพ์นะคะสำหรับวันนี้เรายังอยู่ในส่วนของงานวาดอยู่นะคะ คราวที่แล้วครูอรพูดถึงเรื่องเส้นไปเป็นอย่างไรบ้าง ได้ลองไปฝึกฝนกันแล้วหรือยัง สำหรับวันนี้นะคะครูอรก็จะมาพูดต่อในเรื่องของการใช้รูปร่างและรูปทรงค่ะ มาที่รูปร่างก่อนค่ะ รูปร่างมีลักษณะเป็น2มิตินะคะ 2มิติก็คือมีเฉพาะแค่ความกว้างและความยาวเท่านั้นค่ะ ส่วนรูปทรงมีลักษณะเป็น3มิตินะคะ มีทั้งความกว้าง ความยาวเหมือนรูปร่าง แต่มีสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือ ความหนาหรือความลึกนะคะ และก็ความสูงด้วยค่ะ สำหรับเรื่องของรูปร่างรูปทรงนะคะ นักเรียน เขาจะแบ่งได้แบบนี้ค่ะ 1. รูปร่างรูปทรงที่อยู่ในธรรมชาติ รูปร่างที่อยู่ในธรรมชาตินะคะ นักเรียน ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นรูปร่างอิสระนะคะ เช่น ก้อนเมฆ ม้าอันนี้คือรูปทรงนะคะ รูปทรงก็จะมีรายละเอียดครบทุกอย่างเลย แต่ถ้าเป็นรูปร่างจะมีแค่เส้นรอบนอกแบบนี้ค่ะ อีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ คือไฟค่ะ อันนี้คือไฟลักษณะที่เป็นรูปทรงนะคะ ซึ่งจะมีรายละเอียดชัดเจนนะคะ แต่ถ้าเป็นรูปร่างก็จะเป็นรูปแบบนี้ค่ะ จะมีแค่เส้นรอบนอกนะคะ นักเรียน อันนี้คือรูปร่างนะคะ และนี่คือตัวอย่างของรูปร่างรูปทรงที่อยู่ในธรรมชาตินะคะ ที่ครูอรบอกไปว่าส่วนใหญ่เขาจะเป็นลักษณะเส้นอิสระนะคะ ต่อมารูปแบบที่2เราเรียกว่า รูปร่างรูปทรงเรขาคณิตค่ะ ตัวอย่างรูปร่างสี่เหลี่ยมนะคะ ถ้าเป็นรูปร่างก็จะมีแค่ความกว้างกับความยาว แต่ถ้าเป็นรูปทรงเขาจะเพิ่มความหนาหรือความลึกเข้ามานะคะ ง่ายๆ เด็กๆลองนึกถึงกล่องของขวัญ ก็จะมีลักษณะเป็นรูปทรงค่ะ มีเป็น3มิตินั่นเอง รูปร่างรูปทรงเรขาคณิตรูปต่อมาครูอรยกตัวอย่างเป็นวงกลมค่ะ รูปร่างวงกลมเขาจะมีแค่2มิตินะคะ เขียนออกมาแล้วก็จะแบนๆ แต่ถ้าเป็นรูปทรงนะคะ เขาก็จะเป็น3มิติ เด็กๆลองนึกถึงลูกฟุตบอลเลยค่ะ อันนี้ก็คือทรงกลมค่ะ เป็นรูปทรงนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ เป็นรูปร่างสามเหลี่ยมค่ะ ถ้าเป็นรูปร่างก็มีแค่2มิติ มีความกว้างกับความยาวแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นรูปทรงให้นักเรียนนึกถึงพีระมิดเลยค่ะ หรือถ้าใกล้ตัวนักเรียนนิดนึงก็เป็นแซนด์วิชก็ได้ค่ะ อันนี้คือลักษณะของรูปทรงสามเหลี่ยมค่ะ เอาละค่ะ พอถึงตรงนี้แล้วครูอรหวังว่าเด็กๆพอจะแยกออกระหว่างรูปร่างรูปทรงนะคะ ทั้งรูปร่างรูปทรงที่อยู่ในธรรมชาติรอบๆตัวเรา และรูปร่างรูปทรงเรขาคณิตนะคะ คราวนี้ในชั่วโมงนี้นะคะ ครูอรจะพาเด็กๆไปฝึกวาดรูปร่างรูปทรงเรขาคณิตกันค่ะ ไปกันเลย การวาดรูปร่างรูปทรงเรขาคณิตไม่ยากเลยค่ะเด็กๆ แค่เด็กๆนะ ใช้เส้นให้ถูกต้องเท่านั้นเองค่ะ เริ่มที่รูปร่างสี่เหลี่ยมนะคะ ครูอรจะใช้เส้นตรงแนวตั้งกับเส้นตรงแนวนอนมาต่อกันนะคะ เราก็จะได้รูปร่างสี่เหลี่ยมค่ะ ส่วนรูปทรงนะคะ ในขั้นตอนแรกให้เด็กๆวาดเหมือนกับรูปร่างเมื่อกี้ก่อนเลยค่ะ เสร็จแล้วเราค่อยใช้เส้นตรงแนวเฉียงลากจากมุมขึ้นไปนะคะ ที่สำคัญเส้นจะต้องเฉียงในแนวองศาเดียวกัน แล้วใช้เส้นตรงแนวนอนมาประกอบกันค่ะ เส้นตรงแนวนอนก็ต้องขนานกับเส้นแรกที่เราเคยวาดไปนะ ประกบด้วยเส้นตรงแนวตั้งค่ะ เราก็จะได้ กล่องสี่เหลี่ยมขึ้นมาแล้วเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมค่ะ ต่อไปเป็นรูปร่างวงกลมนะคะ ใช้เส้นโค้ง2เส้นมาต่อกันค่ะ ส่วนรูปทรงก็วาดเหมือนรูปร่างเลยนะคะ แต่คราวนี้จะแตกต่างจากสี่เหลี่ยมเมื่อกี้นะคะ รูปทรงวงกลมอาจจะดูยังไม่เป็นทรงนะ ครูอรจะใช้วิธีการระบายสีให้นักเรียนได้ดูนะคะ และเขาก็จะแตกต่างกันตอนที่เราระบายสีค่ะ ต่อมาเป็นรูปร่างสามเหลี่ยมนะคะ เราจะใช้เส้นตรงแนวเฉียงกับเส้นตรงแนวนอนนะคะ รูปทรงนะคะ เราก็ใช้เส้นตรงแนวเฉียงกับเส้นตรงแนวนอนเหมือนกับรูปร่างเลยนะคะ วาดไปเลย แล้วเราค่อยมาใช้เส้นตรงแนวเฉียง จากมุมด้านข้างขีดขึ้นไปนะคะ เพื่อทำเป็นความหนาของรูปร่างสามเหลี่ยม ก็จะกลายเป็นรูปทรงแล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะสำหรับรูปร่างรูปทรงเรขาคณิตนะคะ เราไประบายสีได้เลยค่ะ ครูอรจะสาธิตการระบายสีของรูปวงกลมให้ดูนะคะ เพื่อแยกระหว่างรูปร่างกับรูปทรงค่ะ สี่เหลี่ยมกับสามเหลี่ยมครูอรระบายสีไปแล้วนะคะครูอรจะเลือกสีที่เฉดต่างกันนิดนึงระบายคนละแถบ คราวนี้รูปทรงเราก็จะดูมีมิติมากขึ้นค่ะ และในส่วนของวงกลมครูอรจะสาธิตการระบายสีให้ดูนะคะ ตอนนี้ยังเป็นลักษณะเหมือนกับรูปร่างทั้งสองรูปเลยนะ เราจะมาแยกความแตกต่างกันโดยใช้วิธีการระบายสีค่ะ สีที่ใช้ประมาณ3สีนะคะ คือสีเหลือง สีเขียวอ่อน และสีเขียวเข้มค่ะ เริ่มจากการระบายสีอ่อนที่สุดก็คือสีเหลืองไปก่อน เรียบๆธรรมดาปกติเลยค่ะ ทั้งรูปร่างและรูปทรง สำหรับรูปทรงนะคะ ก็เพิ่มสีเขียวอ่อนกับสีเขียวเข้มไปค่ะ ก็จะช่วยให้รูปทรงของเราเป็น3มิติขึ้นมาค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการวาดภาพระบายสีรูปร่างรูปทรงเรขาคณิตนะคะ เด็กๆลองไปฝึกฝนทักษะนี้ดูนะคะในการวาดรูปร่างและรูปทรงเรขาคณิตค่ะ ค่อยๆทำตั้งใจทำนะคะ ไม่ยากเกินความสามารถของนักเรียนแน่นอนค่ะ ค่ะ และครั้งหน้านะคะ เราจะมาพบกันในเรื่องของสีค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ